เพื่อนๆครับ ถอยก่อนหนีไปขายหุ้นทิ้ง คือกลยุทธ์ของบลจอย่าง Vanguard แนะนำให้ทำตอนนี้เลย เหตุผลของเขาคืออะไรจะใช่ AI อีกไหม และย้ายเงินไปไว้ตรงไหนดี สั้นๆ ไปกับ Phongthorn TV ครับ เป็นธรรมดานะครับ ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้ตัว volume trade ในตลาดก็จะเบาบาง ข่าวสารการลงทุนก็ไม่ค่อยมีรวมถึงตัว Research Paper ก็จะไม่ค่อยออกมาใหม่ๆนะครับบลจสถาบันการเงินทั่วโลกเนี่ยก็ปิดกันหมดหยุดยาวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆ Phongthorn TV ได้เก็บผลงานชิ้นโบแดงที่จะเป็นมุมมอง outlook ปี 2026 ปีหน้านะครับแดงจริงๆ เพราะเขาคือครับ Vanguard นะเขาจะมีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนในปีหน้า 2026 อย่างไร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวนทางกับเจ้าอื่นพอสมควร แนะนำให้ลดความเสี่ยงระมัดระวังมากขึ้น แต่ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าจอย QR นะครับ Open Chat นะครับ Phongthorn TV ได้พูดคุยระหว่างสัปดาห์ช่วงปีใหม่ใครไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ถ้าไปเนี่ยก็อาจจะต้องเอารถเข้าศูนย์ตรวจสอบซะให้ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียระหว่างทาง เติมน้ำมันให้เรียบร้อย เติมไฟให้เต็มนะฮะ แล้วก็เดินทางกันแบบยาวๆได้เลย มีคำถามอะไรเนี่ยก็ไปถามกันได้เลยสมาชิกรอตอบอยู่เพียบนะครับ หรือจะดีกว่านั้นนะเข้าสมัครร่วมเป็น Angel Supporter นะครับ สนับสนุนช่อง Phongthorn TV เลี้ยงกาแฟผมเดือนละแก้ว 150 บาท ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ปีหน้าปี 2026 จะมีโครงการดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนออกมาให้เพื่อนๆร่วมจอยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ใช้เวลาให้สั้นที่สุดไปเข้าสู่เนื้อหากับ Vanguard กันเลยดีกว่านะครับ บอกสั้นๆว่า Vanguard 2026 นะครับ กระแส AI ดีต่อเศรษฐกิจ แต่หุ้นอาจจะต้องระวังนะครับ AI มาแรงก็จริงนะครับ เกิดขึ้นจริงต้องยอมรับ แต่ผู้ชนะปีหน้าอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปเป็นกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปเล่าฟังกันช่วงหลังนะครับ ปีหน้านะครับต้องมองว่า US นะครับสหรัฐเนี่ย GDP ก็จะยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ และสูงกว่าคาดการณ์โดยรวมเป็นส่วนใหญ่ซะด้วยตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน เงินเฟ้อลดลงยากเพราะเศรษฐกิจเติบโตดีนะ AI ก็เข้ามาดันซะด้วยนะครับ ดอกเบี้ย 3.5%แทบจะไม่ลดเลยนะ ตอนนี้อยู่ 3.75 ถ้ามองว่าปลายปีหน้าอยู่ 3.5 เนี่ยลดแค่ครั้งเดียวเป็นอย่างมากหรือไม่ลดเลยนะ หุ้น tech นะครับหุ้นเติบโตสหรัฐเนี่ยยังไปต่อได้ดีกับหุ้นทั่วโลกเพราะว่ากระแสการเติบโตเนี่ยก็กระจายไปนะ broadening out ไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็น tech ที่ไปเสริม productivity ให้กับการทำงานการหากำไร profit margin ทั่วโลกเนี่ยดูดีขึ้นได้นะครับ แต่จำเป็นต้องมีจุดสิ้นสุดนะ วันนี้เรามาดูกันว่ามีรันเวย์เหลืออยู่กี่ปีนะคดีพลิกนะครับ Vanguard แนะนำบอกว่าให้ลงทุนในตราสารหนี้ เนื่องจากดอกเบี้ยที่มองไว้ข้างบนว่าจะไม่ลดเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าในจังหวะที่รอตลาดปรับฐาน รอหุ้น AI สะท้อนความเป็นจริงนะครับ อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มอะไรครับ หุ้นสหรัฐยังได้อยู่แต่ขอเป็น value นะครับ กลุ่มที่มีความผันผวนน้อยลงมาหน่อย ถ้า AI มาจริง กลุ่ม consumer กลุ่มการบริโภคน่าจะมีupside ที่สูงกว่าเพราะในช่วงปีที่ผ่านมา ยังไม่ค่อยปรับขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ทาง Vanguard เลยขอไปดักในส่วนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำอย่างตราสารหนี้ แล้วก็ไปดักรอการเติบโตการกระจายตัวของ AI productivity ตรงนี้เนี่ยใน sector ที่ยังไม่ขึ้นมาในปีนี้นะครับ และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นอะไรครับ develop market ที่ไม่รวมสหรัฐอเมริกาจะมีการรอการเติบโตในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างโดยสรุปนะครับบอกว่าแนะนำมาลงทุน 3 ส่วนคืออะไรครับแม่มาเฉลยแต่ต้นเลยนะ บอกว่า high quality US fixed income ถ้าเพื่อนๆกลัวกังวลว่าหุ้นมันแพงจังเลยเนี่ยเข้าไปอยู่ตราสารหนี้สหรัฐรอก่อนได้นะครับ US Value Oriented Equity นะครับหุ้นที่เป็นแนวไปทาง Defensive ไปทาง Value ไปเน้นบริษัทใหญ่ๆ ที่มีกระแสเงินสดชัดเจน ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับและล่างสุดครับ Non US Developed Market อย่างเช่นอะไรครับ ยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วแต่ขอไม่เอา US นะครับ อันนี้เป็น 3 กลุ่มมาดูเหตุผลกันนะครับ การลงทุนแบบไหนที่จะเป็นทั้งเชิงรุกและเชิงรับในยาม AI ไม่แน่นอน ดูตัวเลขกันนิดนึงนะครับว่าการเติบโตในปีหน้าของสหรัฐเนี่ยจะโตได้ประมาณเท่ากับ 2.25%ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับ ค่าเฉลี่ยการเติบโตเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอยู่ประมาณ 1.9 ถึง 2%แต่ปีหน้า Vanguard ให้บวกขึ้น 2.25 สูงกว่า consensus ซะด้วยซ้ำนะครับ ยูโรประมาณ 1.2 นะครับ แล้วก็China 4.5 สูงกว่าคาดการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอมองออกนะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ยทาง Vanguard ให้สหรัฐกับจีนโดดเด่น แต่ยุโรปอยู่ในทรงชะลอนะครับ เงินเฟ้อนะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ การว่างงานไม่ค่อยดีดเด้งเท่าไหร่ แล้วก็ตัวดอกเบี้ยก็ลดไม่ได้นะครับ ความเสี่ยงของเศรษฐกิจสหรัฐคืออะไรครับ ผมสรุปให้ด้านขวามือนะครับ เศรษฐกิจก็คือ AI ไม่กระจายตัวนะครับ ไม่มาตามนัด ยุโรปถ้าเงินเฟ้อเร่งก็อาจจะมีความกังวลได้ แต่ว่าจีนเนี่ยกับหุ้น tech แล้วก็เงินลงทุนเนี่ยกลับเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ค่อนข้างชัดเจนในปีหน้านะครับ ในระยะยาว AI จะทำการเติบโตเศรษฐกิจเฉลี่ยเนี่ยสูงขึ้นในสหรัฐนะ เดิมทีเนี่ยโตกัน 1.92%นะแต่ว่าระยะยาวแล้วในที่สุดเนี่ย AI จะได้ผลจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตเชิงบวกนะฮะทำให้เป็นระยะยาวเนี่ย GDP เติบโตได้ถึง 3%นะครับประมาณปี 2028 เป็นต้นไปนะปี 2026 นะครับทาง Vanguard มองว่าไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 นะครึ่งปีแรกนั่นแหละนะครับเศรษฐกิจอาจจะมีแนวโน้มชะลอได้ เพราะว่าอะไรครับ tariff ก็ยังไม่จบดี เงินเฟ้อก็ยังไม่ชะลอตัวตามคาดตามเป้าหมายของเฟดเนาะการจ้างงานก็ชะลอต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นจะกลับมาได้ในไตรมาส 3 4 หรือว่าครึ่งปีหลังสำหรับสหรัฐนะครับจีนเนี่ยดีกว่าชาวบ้านก็คือตอนนี้มองว่าอาจจะโตได้ถึง 4.5 ถึง 5%เลยทีเดียวในขณะที่หลาย ๆ เจ้ามองว่า 4 ต้นๆ 4 ยังไม่ถึงดีนะครับอันนี้ก็บอกว่ามีมุมมองที่แตกต่าง มีโอกาสนะครับที่โลกจะผิดหวังจาก AI นะมาแล้วนะคำเสี่ยงความเตือนนะครับมีโอกาสที่โลกจะผิดหวังจาก AI ด้วยเหตุผล 2 ข้อครับ 1 ก็คือความคาดหวังในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายตัวจริงๆนะครับการขยาย Data Center การแบบผลิตชิปเพิ่ม การส่งออกไปขายนะครับหรือว่าจะเป็นความคาดหวังอยู่บนกำไรอัตรากำไรที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับสูง ถ้าชะลอเยอะหน่อยเนี่ยตลาดอาจจะเทได้ความคาดหวังสูง อันที่ 2 คือการประเมินเรื่องการแข่งขันต่ำเกินไปนะครับถ้าไม่กลับมาว่า AI เนี่ยมาจริงเศรษฐกิจโตจริงนั่นแหละ แต่ว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นอีกมาก จะมีการตัดราคา จะมีการทำแข่ง จะมีการดึงธุรกิจกลับเข้าบริษัทตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากในปีหน้า และอาจจะทำให้ตัว profit margin ตัวรายได้ที่คาดหวังไว้เนี่ยไม่เป็นจริงตามคาด หุ้นก็ปรับฐานได้เช่นเดียวกันนะครับ ความผันผวนนะครับและราคาหุ้นกดให้หุ้นสหรัฐเนี่ยมองไปข้างหน้านะ 5 ปีถึง 10 ปีนะผลตอบแทนของตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะต่ำลงเหลือประมาณ 4-5% นะ 4-5%ปกติจะโตเท่าไหร่ครับ 7-12 นะฮะ แต่ความผันผวนราคาหุ้นที่ค่อนข้างแพงบวกกับความไม่แน่นอนของการเติบโต อาจจะทำให้ผลตอบแทนคาดหวังต่ำลงได้นะครับ ด้านล่างบอกว่าอะไรครับ AI เนี่ยยังอยู่ในจุดแค่เริ่มต้น อยู่ในเฟสของการลงทุนที่เดินทางมาแค่ 30% ของวัฏจักรที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ดูภาพทางซ้ายมือนะครับ เส้นสีแดงคือเส้นของ AI ปัจจุบันนะครับ เดินมาตั้งแต่สมัยครับ Open AI นะ Open AI นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เปิดตัวมาประมาณปลายปี 2022 ปัจจุบันเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ 3 ไปที่เรียบร้อย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรางรถไฟการปฏิวัติอุตสาหกรรมเรื่องของน้ำมันเหล่านี้นะครับ ปรากฏอินเทอร์เน็ตด้วยเนาะนะครับ ปรากฏว่าอะไรครับ ยังค่อนข้างจะอ่อนไหวอ่อนเยาว์อยู่มากนะครับ ยังมีระยะเวลาให้วิ่งได้อย่างน้อย กว่าจะถึงจุด peak เนี่ยอีกประมาณเกือบ 2 ปี อีกประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถจะเป็นเหตุผลในการเบาใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าการลงทุนตรงนี้อาจจะยังไม่ peak และมีแนวโน้มที่จะดันเศรษฐกิจดัน productivity ต่อไปได้นะครับ ขึ้นอยู่กับทาง hyperscaler ทั้งหลายแหละนะครับ ที่ต่อไปเราจะเรียกกันว่าอะไรครับ AI scaler นะครับ ถามว่าบริษัทอะไรบ้างครับ ใส่ให้อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ Amazon Alphabet Tesla Apple Oracle Microsoft Nvidia Meta แล้วครับ โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยใน 2-3 ปีข้างหน้าความเสี่ยงคือจะหาเงินมาลงทุนจะหามา funding project AI เหล่านี้ได้มากน้อยได้ท่าแปลกหรือเปล่านะครับ ใครมีเงินอยู่แล้วลงทุนต่อไหม ลงทุนน้อยลงหรือเปล่า นั่นคือความเสี่ยง คนที่ไม่มีเงินจะหามาท่าไหนนะครับเขาบอกว่าเป็นปกติของเฟสนี้นะครับที่จะเริ่มมีการ financing อาจจะใช้การออกหุ้นกู้ อาจจะใช้หนี้นอกตลาด หรือใช้การแบบ acquisition อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจมาก แต่ถ้าท่าเริ่มแปลกเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนแบบหนึ่งเม็ดเงินลงทุนนะครับจากเหล่า hyperscaler เนี่ยจะเป็น swing factor มากขึ้น ปีหน้าต้องติดตามนะครับว่าลงทุนเพิ่ม ลงทุนเท่าเดิม ลงทุนน้อยลง อันนี้จะมีผลต่อตลาดค่อนข้างชัดเจนนะครับน้อยไปก็ไม่ดีนะไม่ตามคาดนะครับมากไปก็ดูจะเกินตัวดูจะกังวลกันไปนะครับตอนนี้ต้อง balance ดีนะครับข่าวดีก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เขามีเงินรออยู่แล้ว ลงทุนได้แน่ๆ 2 ปีข้างหน้านะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ cash flow เขาถือว่าสบายๆนะครับภาพด้านบนนะบอกว่าตัวเส้นสีเขียวเนี่ยคือเงินที่เขาจะหาได้นะเหล่า 7-8 บริษัทที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยจะมี cash flow เข้ามาจะมีเรื่องของกระแสเงินสดเข้ามาเนี่ยเป็นเส้นสีเขียวที่ต้องอยู่เหนือเส้นสีกากีสีเหลืองตรงนี้นะครับเพราะเส้นด้านล่างคือเงินที่ต้องใช้จุดประคือ forecast ไปข้างหน้านะครับเท่าที่ดูนะปัจจุบันเนี่ยยังมีเงินยังสามารถสร้างรายได้ กระแสเงินสดเข้ามาได้สูงกว่าเงินที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆยังสบายใจได้ณจุดนี้นะครับต้องการ 2.1 แต่หาได้ประมาณ 2.4 trillion ในช่วง 2 ปีข้างหน้านะครับอ่ะเงินลงทุนไม่มีปัญหา แต่ทีนี้จะหารายได้หาตัว monetize เข้ามาได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ดูตามด้านล่างเป็นตัวมอนิเตอร์ไปได้นะครับ ว่าในช่วงปี 2028 นะครับ จะต้องมีการนำ AI ไปใช้ในการช่วยทำงานนะครับ ประมาณ 25%ของอุตสาหกรรมทั้งหมดของบริษัททั้งหมดนะครับในช่วง 3 ปีข้างหน้า ถ้าเรามีแบบ4บริษัทนะหนึ่งในบริษัทนั้นนะต้องใช้ AI ละนะครับต่ำสุดคือประมาณ 3.6%นะครับถ้าต่ำกว่านี้ถือว่า AI ไม่มาตามนัด ถ้าสูงกว่านี้ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับไปต่อได้ฉิวๆเลยนะครับด้านล่างบอกว่าอะไรครับชั่วโมงแรงงานดูเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับชั่วโมงแรงงานเนี่ยจะต้องถูกแทนที่ด้วย AI อยู่ที่ประมาณ 11.5 ถึง 15% นะเพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งที่เราทำงานอยู่เนี่ยอาจจะต้องมี AI เข้ามาผสมประมาณ 15%ของเวลาทั้งหมด ถ้า 2 อย่างนี้มันเป็นไปได้ มันก็สามารถที่จะบอกได้ว่า AI ทั้งลงทุนและก็นำไปหาเงินได้เนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับทาง Vanguard นะครับทำ research ออกมาแล้วพบว่าอะไรครับ surprisingly นะครับรู้สึกว่าตกใจมากๆนะครับที่บอกว่า AI เนี่ยไม่ได้แทนเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ tech นะครับแต่มาสามารถที่จะแทนได้เกือบจะทุกๆ อุตสาหกรรมเลยทีเดียวนะครับถ้า generative AI เนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ในทุกอุตสาหกรรมได้จริงนะครับ US GDP นะครับของสหรัฐเนี่ยจะเติบโตขึ้นจาก 2.4 ไปเป็น 3%ได้ในช่วงปี 28 จนถึง 35 ซึ่งเป็นข่าวดีให้กับทั้งหุ้น และก็ตลาดทุนทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวัง AI เข้ามาช่วยได้นะครับ AI นั้นยังไม่ได้แย่งงานคนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง unemployment จะขึ้นมารุนแรงอะไรขนาดนั้น แต่เสริมการทำงานให้ดูดีขึ้น เหมือนตัวเลขในไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยพบว่าอะไรครับจำนวนชั่วโมงทำงานไม่ได้เพิ่มขึ้น ไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่แต่ว่า GDP ผลผลิตที่ได้เนี่ยมันสูงขึ้นมันดีมากขึ้นนะครับนั่นก็คือ AI เข้าไปช่วยบางส่วน สังเกตด้านบนซ้ายมือนะครับบอกว่าอะไรครับอาชีพที่เจอ AI ตรงๆนะที่จะเข้าไปแทนที่ได้เลยไปเป็น automation เหล่านี้นะครับปรากฏว่าอะไรครับเกิดการเติบโตด้วยซ้ำนะฮะไม่ได้หดลงไม่ได้ปลดคนงานไม่การว่างงานไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเผลอๆจะมีตำแหน่งเติบโตซะด้วยนะครับรวมถึงอะไรฮะค่าแรงก็ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ความเข้าใจก็คือว่าการที่มี AI เนี่ยปัจจุบันนี้ยังไม่ได้แทนที่คนทำงาน เป็นการเสริมให้คนทำงานเหล่านั้น หางานง่ายขึ้นทำงานเป็นประสิทธิภาพมากขึ้น แถมได้รายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อะไรมันจะเป็นข่าวดีขนาดนั้นนะครับ ด้านล่างนะครับบอกว่าอะไรครับ สหรัฐและจีนกำลังมาแรง ถ้าเพื่อนๆกำลังหาหุ้นลงทุนเกี่ยวกับ AI ดูทรงมาละนะฮะสหรัฐแพงไปนิดนึงยังซื้อต่อได้ แต่จะมีประเทศไหนที่พอจะเป็นคู่แข่งได้บ้าง ก็ต้องตอบว่าจีนนะครับ เพราะว่าสัดส่วนด้านล่างนะบอกว่าอะไรครับ การลงทุนนะในภาค tech ต่างๆ R&D นะครับพบว่าจะมีแต่สหรัฐกับจีนเนี่ยแหละที่เน้นไปทางเทคโนโลยีที่เป็นโดยตรงซอฟต์แวร์นะครับแต่ว่าสหรัฐเนี่ยจะมีเยอะกว่าเนาะเน้นเป็นแบบ service pure ๆเลย แต่ว่ากลุ่มที่ไม่ค่อยตามมาคืออะไรครับ กลุ่มที่เป็น Euro area นะครับยังคงอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหลายแหละนะครับอังกฤษจะมี pharmaceutical มาบ้างนะพวกยานะครับญี่ปุ่นเองก็ยังอยู่ในยานยนต์นะครับเริ่มมีขยับมาบ้างแล้วนะครับออสเตรเลียเองก็ไม่ได้แบบว่าจะมีลักษณะของเทคโนโลยีที่ชัดเจน แต่ว่าไฟแนนซ์ก็ถือว่าได้ประโยชน์อยู่นะถือว่าใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จีนจะเดินหน้าพัฒนาต่อเนื่องเป็นคู่แข่งกับสหรัฐได้นะครับและหลังๆก็มีการถีบตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยแต่ข้อควรระวังก็มีนะครับเพราะว่าเพดานโครงสร้างทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคได้ เพราะสัดส่วนของอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จาก AI เนี่ยน้อยกว่าสหรัฐ Finance เนี่ยก็มีน้อยนะครับประมาณ 4-5% ในขณะที่สหรัฐมีประมาณ 15%หรือว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเกษตรเนี่ยของจีนก็มีมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ AI มันโดดเด่นเนี่ยแต่การนำไปใช้ในวงกว้างอาจจะช้าหรือมีเพดานที่เตี้ยกว่าสหรัฐก็เป็นไปได้นะครับคนทำงานเองก็เช่นเดียวกันนะครับในจีนเองก็หดตัวมากกว่าประมาณ 30%ในช่วง 25 ปีข้างหน้าเพราะว่าประชากรกำลังหดตัวเนาะคนวัยทำงานก็ค่อยๆแก่มากขึ้นนะครับเป็นไปได้ว่า 25 ปีข้างหน้าประชากร คนที่จะเอา AI ไปใช้เนี่ยนะครับในการทำงานก็จะไม่ได้เยอะเท่าสหรัฐที่มีคนไหลเข้าไปเรื่อยๆคนเก่งๆเข้าไปทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขวามือบนบอกว่าอะไรครับผู้มาก่อนหรือว่าผู้ที่ใหญ่กว่าไม่ได้เป็นผู้ชนะในที่สุดเสมอไปนะครับเพราะว่าอะไรครับปัจจุบันนี้ตลาดบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI นะอยู่ในตลาดหุ้นนะเป็น Public Trade นะประมาณ 4,000 กับอีก 10 บริษัทนะครับแต่ตลาดที่อยู่ข้างนอกเนี่ยโหใหญ่กว่ามากเลยนะมีเกือบ 7,000 บริษัทที่กำลังคุกรุ่นนะฮะกำลังทำ research กำลังค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าคนที่เป็นผู้ชนะจริงๆอาจจะไม่ใช่รายชื่อที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับถ้าจำกันได้นะปี 2013 นะครับตอนที่ AI เหมือนกับดูทรงเริ่มจะมีมาแล้วเนี่ย Nvidia ยังไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนี้เลยนะไม่มีใครเห็นชื่อนี้เท่าไหร่นอกจากในวงการเกมแต่ปัจจุบันก็มาเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็กิน Market Cap ไป 7-8% นะครับอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถ้าเราสามารถหาหุ้นตัวนั้นหรือกลุ่มนั้นได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่สร้างผลตอบแทนในตลาดหุ้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับด้านล่างเริ่มมาทรงแล้วฮะถ้าเพื่อนๆบอกว่าหุ้นก็เลือกแล้วระดับราคาปัจจัยพื้นฐานก็พอใช้ได้แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีก็สามารถที่จะเลือกลงทุนนะครับตราสารหนี้นะครับกำลังกลับมาแล้วด้วยอัตราดอกเบี้ยสุทธิที่ค่อนข้างสูงนะครับเงินเฟ้อกำลังชะลอดอกเบี้ยจะไม่ได้ลงเยอะเนี่ยในขณะเดียวกันความผันผวนของตลาดหุ้นก็สูงขึ้นบอนด์ตราสารหนี้จึงเป็นทางออกหนึ่งของคนที่อาจจะยังอยากรอไตรมาส1ไตรมาส2เศรษฐกิจชะลอตัวเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มแถวแถวเมษาแถวแถวสงกรานต์ก็อาจจะเป็นไปได้ก็รอในตลาดตราสารหนี้ก่อนก็ไม่มีปัญหานะครับดอกเบี้ยประมาณ 4% ถือว่าคุ้มค่าน่าลงทุนแล้วก็เป็นที่พักคอยที่ดีนะครับก็ถึงจุดนี้นะครับเดินทางมาครึ่งทางก็พบว่า Vanguard เนี่ยมีมุมมองที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจโลกในบางประเทศแล้วก็เรื่อง AI ที่จะเข้ามาเสริมให้มี productivity แล้วก็เกิดการกระจายตัวของรายได้ที่มากขึ้นคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วเงินพอไหมก็ปรากฏว่าพอใช้ได้การใช้งานจะพอไหมเราก็ต้องดูประมาณ1ใน4ของบริษัทนะจะต้องมีการนำ AI มาใช้เป็นช่วง3ปีข้างหน้านะครับและสุดท้ายก็พามาที่กลุ่มหุ้นนะครับว่าจีนกับสหรัฐน่าจะเป็นตัวที่มีแต้มต่อในการลงทุน R&D นะครับแต่ว่าผู้ชนะเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่อยู่ในปัจจุบันก็เป็นไปได้เป็นตัวใหม่ๆเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาหรือเป็นหุ้นบริษัทที่อยู่นอกตลาดก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนอกตลาดก็คือต้องรอคนในตลาดเข้าไปเทคโอเวอร์เนาะแล้วก็ลงทุนตามแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเพื่อนๆยังมีความกังวลอยู่ก็สามารถไปพักคอยในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพในสหรัฐได้เช่นเดียวกันนะครับถึงจุดนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะสามารถกดไลค์ Subscribe นะครับหรือมีคำถามเพิ่มเติมใส่ไว้ในคอมเมนต์ร่วมจอย Open Chat นะครับติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องหรือว่าจะสมัครเป็น Angel Supporter สนับสนุนช่อง Phongthorn TV เดือนละ150 บาทยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันต่อเลยดีกว่านะครับบอกว่าเดินหน้ากันต่อนะหุ้นช่วงสั้นยังคงแข็งแรงแต่ระยะยาวมีความซับซ้อนนะครับถ้าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับปัจจัยเรื่องพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ยดูแนวโน้มและยังคงดีอยู่ถ้าหุ้นสามารถไปต่อได้นะหุ้นขึ้นคนรวยขึ้นแล้วก็เป็นการบริโภคก็จะสามารถเดินหน้าซื้อกันต่อใช้บริการกันต่อได้นะครับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า 70% เนี่ยเป็นเรื่องของการบริโภคถ้าหุ้นขึ้นต่อได้เศรษฐกิจก็ไปต่อได้นะครับด้านขวามือบอกว่าอะไรครับถ้า earning ยังโตต่อได้นะถ้าดูในอดีตย้อนมานะครับไม่ว่าจะเป็นยุค .com ไม่ว่าจะเป็นยุคของ Nifty 50 เนาะปี 1970 กว่าๆเนี่ยก็พบว่าถ้าเกิด e a r n i n g เนี่ยนะไม่ว่าหุ้นจะราคาแพงสักแค่ไหนนะครับถ้า e a r n i n g กำไรบริษัทจดทะเบียนเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยราคาหุ้นก็พร้อมที่จะปรับลงมาอยู่ในระดับที่หาสามารถซื้อได้โดยที่ไม่กระอักกระอ่วนจนเกินไปนะครับก็เป็นภาวะของ melt up มากกว่าหุ้นขึ้นต่อเพราะ e a r n i n g ไปต่อนะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับทาง Vanguard แนะนำเพิ่มเติมมาบอกว่าถ้าเราจะเลือกหุ้นลงทุนวันนี้นะครับการลงทุนใน Data Center ใน AI ในโมเดลเหล่านี้มันก็โอเคเทรนด์ระยะยาวเทรนด์ที่เป็นภาพ top down มัน work นะแต่ถ้า bottom up เนี่ยขอ 2 ปัจจัยครับขอ 2 ปัจจัย 1 ก็คือว่ามีเงินมากพอไหมนะ cash flow โอเคไหมนะครับภาวะหนี้ต่อทุนเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไป ถ้าเป็นแบบนั้นเขาเรียกว่า low risk นะครับก็คือ finance แล้วโอเค finance โอเคนะครับการเงินโอเคมี capital ใช้ได้นะครับแต่ขอ factor ที่ 2 ด้วยนะครับการเงินดีแล้วมีเงินถุงมีเงินถังแล้วเนี่ยขอ factor ที่ 2 ก็คือขอเป็น strong moat ด้วย ถามว่า strong moat คืออะไรนะครับก็คือกำแพงคูเมืองที่ค่อนข้างแข็งแรง สามารถปกป้องธุรกิจตัวเองให้เติบโตต่อได้นะครับถ้าเอาแบบง่ายๆก็ประกอบไปด้วยครับ switching cost ที่สูงเนาะมี branding นะมี e-patent พวกสินทรัพย์ที่เป็นของตัวเองนะครับหรือว่ามีลักษณะของ network effect คนยิ่งใช้เยอะยิ่งสามารถจะเป็นแบบกึ่งๆผูกขาดได้แบบนี้นะครับก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เลือกลงทุนกันได้ การเงินต้องดีแถมธุรกิจต้องมีความแข็งแรงด้วยตัวเขาเองนะครับก็จะทำให้หุ้นกลุ่มนั้นเนี่ยเติบโตต่อได้ตามความคาดหวังหรืออย่างน้อยก็ทนทานในภาวะที่การใช้งานของ AI อาจจะไม่แน่นอนนะครับถ้าแบบอ่านระหว่างบรรทัดตอนนี้เลยก็ต้องบอกว่า Google หน้าตาจะเป็นแบบทรงที่ใช่ที่สุดตอนนี้นะฮะความคาดหวังการลงทุนในข้างหน้านะครับก็แบ่งเป็น 3 เคสนะมีโอกาสเป็นไปได้ประมาณ 10% 60% แล้วก็ 30% นะถ้าดูเคสที่บอกว่ามองโอกาสผิดหวังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังที่สูง หรือว่าการแข่งขันที่จะดูเดือดมากขึ้นในตลาด AI นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นประมาณ 30%นะ 30% ตรงนี้ก็คือว่าโอน AI ไม่มาตามคาดนักลงทุนต่างผิดหวังนะครับผลตอบแทนคาดหวังในช่วง 10 ปีข้างหน้านะมีโอกาสเฉลี่ยลบ 2-2% แค่นั้นเองนะครับในขณะที่เคสกลาง 60% นะครับมาพอโอเคแหละใช้ได้นะครับค่อยๆเติบโตกันไปเนี่ยก็ 5-7 แล้วก็ด้านบนสุดนะครับโหแบบแหมเติบโตได้แบบเหมือน 3 ปีที่ผ่านมาเลยนะยิงต่อยาวไปถึงจุด5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับตลาดหุ้นสหรัฐ 8-10% นะครับเพราะฉะนั้นเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวเลขตามหน้าที่1เนาะคือผลตอบแทน 10 ปีคาดหวังจากตรงนี้ตลาดหุ้นสหรัฐประกอบความผันผวนระดับ valuation ปัจจุบันเนี่ย 4-5% เป็นตัวเลขที่พอคาดหวังได้นะครับเพื่อนๆอาจจะเอาไปใส่เป็น conservative case นะในกรณีที่กำลังจะวางแผนเกษียณล่วงหน้า หรือว่ากำลังจะใส่ portfolio model เพื่อหา expected return นะครับ 4-5%ผมให้ Vanguard เขาเป็นแนวแบบอนุรักษ์นิยมนะครับตีต่ำไว้ก่อนก็ 4-5%ยังเติบโตได้อยู่แม้จะช้าลงก็ตามนะครับถ้าเกิดช่วงปีหน้านะตลาดมีจังหวะปรับฐานลงมาเนี่ยตัวเลขตัวนี้ก็จะดีดเด้งขึ้นมานะครับตามราคาของปัจจุบันที่เราซื้อเข้าไปด้วย เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนะครับบอกว่าผู้ชนะตัวต่อไปอาจจะเป็นใครก็ได้ ที่สร้างธุรกิจบน AI Scaler นะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า 7-8 ตัวที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าใครก็ตามสามารถที่จะสร้างธุรกิจสร้างการเติบโตนะครับอยู่บนโครงสร้างที่เหล่าคนเหล่านี้สร้างให้เนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงนะครับต้องบอกว่าหาให้เจอแล้วก็ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเทรนด์นี้ค่อนข้างชัดเจน มากันต่อนะครับด้านบนบอกว่าอะไรครับ valuation ปัจจุบันต้องยอมรับนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวราคายุติธรรมนะ fair value ไม่ว่าจะเป็นการดูในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับหรือว่าจะเป็นการมองไปข้างหน้าประมาณ 2 ปีเนี่ยพบว่าอะไรครับเส้นสีเขียวนะก็คือตัว PE ratio ปัจจุบันปรับแต่งด้วยวัฏจักรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพบว่าก็ยังอยู่ในระดับแพงกว่าที่ราคายุติธรรมทั้ง 2 แบบนะฮะไม่ว่าจะมองไปข้างหน้าไกลๆแล้วก็ตามนะก็ยังถือว่าราคาปัจจุบันอยู่ในโซนค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ใกล้ๆจะเป็นราคา peak แถวๆโควิดซะด้วยตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับและก็เป็นเหตุผลให้ทาง Vanguard แนะนำด้านล่างมานะครับว่าขอลดหุ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มตราสารหนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนได้ดอกเบี้ย 4% กว่าๆในวันที่รอตลาดปรับฐานก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่าแต่ถามว่าถือแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าประมาณกลางปีที่ทาง Vanguard มองว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเน้นหุ้น value ตราสารหนี้รวมๆและขออายุแบบสั้นๆนะครับถามว่าลดหุ้นเนี่ยลดเยอะแค่ไหนนะครับเดิมทีถ้า benchmark ของเขาเนี่ย60-40 นะก็คือหุ้น 60 ตราสารหนี้อีก 40 นะครับลดเยอะแค่ไหนนะครับลดหุ้นมาเหลือ 40 นะครับเพราะ Vanguard แนะนำให้ลดหุ้นประมาณ 1 ใน 3 ประมาณ 1 ใน 3 ใครถือ 75 ลดเหลือ 50 ใครเหลือ 30 ลดเหลือ 20 อย่างนี้เป็นต้นนะครับประมาณ 1 ใน 3 นะฮะแล้วก็ตราสารหนี้เพิ่มไปตามสัดส่วนก็เป็น 60% นะครับทีนี้เพื่อนๆคงสนใจส่วนที่เป็นหุ้นนะว่าจริงๆแล้วถ้าเราถือหุ้น100เนี่ยจะจัดพอร์ตตามคำแนะนำความเห็นตรงนี้เนี่ยจัดพอร์ตสัดส่วนเท่าไหร่นะครับผมก็เบรกลงมาให้แล้วว่าถ้าเป็นหุ้น 100% นะครับตอนนี้ Vanguard แนะนำให้ถือหุ้น US value นะฮะ US value นะครับสายแบบ financial real estate energy นะฮะ consumer staple อะไรเหล่านี้นะธุรกิจใหญ่ๆนะกระแสเงินสดดีๆนะเป็น US value ประมาณ 37% นะครับ1ใน 3 ของพอร์ตถือเติบโตประมาณ 15% นะครับแล้วอีกส่วนใหญ่ๆก็คือเป็น DMXUS ประมาณ 30% นะครับถือหุ้น small cap เหมือนกันนะแล้วก็ถือ emerging อยู่ประมาณ 5% นะครับเพราะฉะนั้นดูรวมๆตอนนี้เนี่ยพอร์ตหุ้นนะครับ Vanguard แนะนำว่าถือสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น value growth เล็กกลางใหญ่นะครับรวมสหรัฐทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2 ใน 3 ของพอร์ตทั้งหมดและที่เหลือก็ถือ EM5 แล้วก็ DMXUS ประมาณ 30 ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ Vanguard แนะนำมานะครับตัวตราสารหนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับ benchmark ปกตินะฮะถือสหรัฐเยอะไว้ก่อนแล้วก็เน้นตัวที่สั้นลงมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยสรุปของทาง Vanguard นะครับก็แนะนำว่าให้ลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็ประมาณ 1 ใน 3 นะฮะไปถือตราสารหนี้เพิ่มเติมและส่วนที่เป็นหุ้นก็กระจายออกไปกลุ่ม value มากยิ่งขึ้นเพื่อรองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2026 นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมุมมองระยะยาวนะครับ AI ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเข้ามาสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตในระยะยาวได้จริงรวมถึงกำไรหุ้นที่จะตามมาหลังจากนั้นนะครับก็มองว่าการลงทุนในปัจจุบันค่อนข้างมีความน่าตื่นเต้นและก็อยู่บนกระแสการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีนะครับหวังว่าข้อมูล outlook ตรงนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆสามารถจัดพอร์ตการลงทุนในปี 2026 แล้วประสบความสำเร็จได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับแล้วรอติดตามนะครับว่า Phongthorn TV ในปีหน้าจะมีโปรเจกต์พัฒนาศักยภาพในการลงทุนมานำเสนอเพื่อนๆอย่างไรบ้างนะครับจะเริ่มกันตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นเกาะติดจอรอไว้ได้เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา Phongthorn TV ก็กลับไป active ตัวเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะฮะก็วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าเอ๊ะต้องเจอกันปีหน้านะครับปีนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ